น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆ ไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ๋า สำหรับเมนูมื้อนี้เสนอแกงอ่อมกบใส่บวบหอมเนาะค่ะเนาะ วัตถุดิบก็สิมีบวบหอมค่ะ ต้นหอม ใบแมงลัก ผักกะแยงค่ะ กบสับทำความสะอาดล้างไว้ค่ะพี่น้องจ๋า ส่วนเครื่องแกงก็สิมีพริก ตะไคร้ หอมแดง ใบมะกรูดนะคะ มีพริกลูกโดดด้วยค่ะ เครื่องปรุงก็สิมีผงชูรส รสดี น้ำปลา น้ำปลาร้า ข้าวคั่วค่ะ ไปค่ะ ไปลงมือเฮ็ดกันเลยจ้า นี่ค่ะ อันดับแรกแม่น้องวุ้นก็ตั้งหม้อนะคะเนาะ หยอดน้ำนิดนึงค่ะพี่น้องจ๋า น้ำเริ่มร้อนเราก็จะใส่เครื่องแกงลงไปค่ะพี่น้องจ๋า ตะไคร้ หอมแดง ใบมะกรูดนะคะ นี่ค่ะ เฮาก็สิคั่วเครื่องให้มันหอมค่ะ พอเครื่องเริ่มหอม เฮาก็สินำกบที่เฮาสับไว้ลงไปคั่วให้สุกค่ะ นี่ ย้ำว่าเราต้องคั่วกบให้สุกก่อนนะคะ นี่ค่ะ คั่วกบให้สุกให้มันบ่มีกลิ่นคาวก่อนค่ะพี่น้องจ๋า จั่งเฮ็ดขั้นตอนต่อไปเนาะค่ะเนาะ แม่น้องวุ้นใช้กบสองตัวนะคะนี่ คั่วกับเครื่องที่เฮาตำไว้เนาะค่ะเนาะ เครื่องก็สิมีตะไคร้ หอมแดง ใบมะกรูด พริกตำหยาบค่ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ตะไคร้ทุบนำสองหัวค่ะ คั่วไปเรื่อยๆ จนกบของเฮาสุก เฮาจั่งสิเฮ็ดขั้นตอนต่อไปเด้อจ้าเด้อ นี่ค่ะ พอกบของเราสุกดีแล้ว ขั้นตอนต่อไปแม่น้องวุ้นก็จะใส่บวบหอมลงไปค่ะ ใส่บวบลงไปแล้วเฮาก็คนให้บวบทั่วกันกับกบเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ พอคนทุกอย่างเข้ากันดีแบบนี้เราก็จะเติมน้ำค่ะพี่น้องจ๋า หยอดน้ำลงไปค่ะ มักน้ำน้อยน้ำหลายก็หยอดลงไป แม่น้องวุ้นก็จะเอาประมาณนี้นะคะ ให้มันท่วมกบท่วมบวบค่ะ เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยให้น้ำท่วมแล้วก็เราก็จะปิดฝาแล้วก็พักทิ้งไว้ให้บวบของเราสุก เราถึงจะมาทำการปรุงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ พอได้แบบนี้เอาฝามาปิดไว้แล้วก็ทิ้งไว้สักพักให้บวบกับกบสุกดีจั่งสิทำการปรุงเนาะค่ะเนาะ ปิดฝาไว้เลยค่ะ นี่จ้ะพี่น้องจ้า พอปิดฝาไว้แล้วมาเบิ่งค่ะพี่น้องจ๋า นี่พี่น้องจ๋า บวบสุกกบสุกดีแล้วเรียบร้อย เราจะเริ่มทำการปรุงกันเลยนะคะ ไปค่ะ บัดนี้พี่น้องจ๋า ปรุงกันเลยค่ะ หอมมากเลยนะคะ เป็นบวบหอมบวบหวานค่ะพี่น้องจ๋า นี่ก็สิออกมาหน้าตาประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ปรุงกันเลยค่ะพี่น้องจ๋า อันดับแรกแม่น้องวุ้นก็สิใส่ผงชูรสก่อนนะคะ ผงชูรส 1 ช้อน ตามด้วยรสดีค่ะ นี่ค่ะ รสดี ตามด้วยน้ำปลา นี่ค่ะ ขาดบ่ได้กับข้าวคั่วค่ะ เพิ่มความหอม เพิ่มความหอม ความเหนียวให้อ่อมกบของเฮาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็น้ำปลาร้าค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ ใส่ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแบบนี้แล้วก็คนให้เครื่องปรุงทุกอย่างเข้ากัน แล้วก็ชิมดูรสชาติเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็สิออกมาหน้าตาประมาณนี้ค่ะพี่น้องจ๋า ชิมดูรสชาติเลยค่ะ แซ่บนัวเฮากะสิใส่เฮ็ดขั้นตอนสุดท้ายเลยเนาะค่ะเนาะ แซ่บแล้วค่ะพี่น้องจ๋า ขั้นตอนสุดท้ายแม่น้องวุ้นก็จะใส่ต้นหอมค่ะ ต้นหอมลงไปเลยจ้า ผักหลายเท่าใดแฮ่งดีเด้อค่ะ แกงอ่อม ตามด้วยผักกะแยงเนาะค่ะเนาะ ผักกะแยง ผักขะแยงบ้านเฮา ตามด้วยใบแมงลักเนาะค่ะเนาะ หรือว่าผักอีตู่ค่ะ ใส่ผักลงไปแล้วเฮาก็คนผักให้มันยุบลงค่ะพี่น้องจ๋า ยุบลงหอม แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องจ๋า สำหรับไอ้อ่อมกบใส่บวบหอมของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะพี่น้องจ๋า ไปบัดนี้เฮาไปหาถาดมาตักแกงอ่อมกบขึ้นเสิร์ฟกันเลยค่ะ หน้าตาก็สิออกมาแบบนี้ หอมหอมค่ะพี่น้องจ๋า อันดับสุดท้ายแม่น้องวุ้นสิใส่ลูกโดดค่ะ นี่ โรยลูกโดดแต่งหน้าให้สวยงามค่ะพี่น้องจ๋า พริกกะเหรี่ยงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ไปค่ะ บัดนี้เตรียมถาดของเฮามาตักขึ้นเสิร์ฟกันเลยจ้า นี่ค่ะ ถาดดาวเทียมของแม่น้องวุ้นมาแล้ว แม่น้องวุ้นก็สิเทแกงอ่อมกบใส่บวบหอมขึ้นเสิร์ฟกันเลยเด้อค่ะเด้อ เทเลยนะคะ นี่ค่ะ หอมๆ ผักอีตู่หอมๆ ผักขะแยงเนาะค่ะเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า นี่ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟ อายฮ้อนๆ ห่วยๆ หอมๆ ค่ะพี่น้องจ๋า แกงอ่อมกบใส่บวบหอมค่ะ แบบบ้านๆ เฮาเลยค่ะ หอมผักขะแยง หอมผักอีตู่ อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ คันมักคันชอบคลิปของแม่น้องวุ้น ก็แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจกันได้ค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ๊ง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  ที่สำคัญลืมบ่ได้เลยค่ะพี่น้องจ๋า กดซับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ